ก็สวัสดีทุกคนนะครับผมอยู่กับผมช่อง No Name Channel นะครับ วันนี้ผมก็จะมาเล่น ROV โหมด CaranoChess นะครับผม ก็ วันนี้ไม่รู้จะเล่นเผ่าอะไรนะครับผม
Battle is
ตามตัวที่จะออกมาเลยแล้วกันนะครับ
You have no idea.
ตอนนี้ Assassin มา2
Is life.
คิวเลน2ดาวนะครับผม โอเค
I am the Ghost Walker.
โอ้ เดี๋ยวผมเล่นแอดเลยนะ คิวเลนตอนนี้ มา5ตัวแล้วนะครับ
Can you handle this?
ก็เยอะอยู่ ชนะไหมเนี่ย ไม่น่าจะชนะนะครับ น่าจะโดนฟอรินแทง โอเค ตัด2ดาวก็ได้อยู่ตัวหนึ่ง นิดเดียวนะ เกือบสู้ได้นะครับผม ฟอรินเขาแทงมันแทงเป็น 2 damage เนาะ มันแทงแรงนะครับ ต้นเกมแพ้ก็ไม่เป็นไรนะครับผม พอตั้งใจจะเล่นไม่ออกกัน โอเค นาคอสมาอีกหนึ่งนะ
I am the Ghost Walker.
เดี๋ยวผม เอานาคอสลงเลย จะได้3แอด
I'm through with games.
น่าจะชนะได้อยู่นะ โอเค ตัดฟอร์เรนไม่ได้แทงพอดี แต่ถ้าฟอร์เรนแทงเมื่อกี้ มีโอกาสแพ้นะครับ โอเค นาคอสเรา2ดาว ถือว่ามาอยู่นะ โอ้ คิวเลนมาอีกนะครับ ตอนนี้คิวเลนเหลือแค่3ตัวเนาะ จะไป3ดาวแล้ว เดี๋ยวรีบหาเลยแล้วกันนะครับ
I'm through with games.
น่าจะชนะใสๆ เพราะว่า2ดาวเราตั้ง2ตัวนะ โอเค ไม่ตายสักตัว โอ้ ไอริมาแล้วนะครับ
Master the art of the shadows.
Battle is life.
เดี๋ยวผมลองแปลกๆหน่อยนะ ผมจะเล่นเป็น Assassin แล้วก็เป็น Demon นะครับ
Is life.
น่าจะไหวอยู่นะ Demon มันก็โหดเหมือนกันนะครับ ให้มาลอดได้โดดนะ ต้องหามาลอดก่อนนะครับ โอเค ไอรี่มาอีกตัวนะ
Master the art of the shadows.
โอ้ ซิลมา2ตัวเลย ได้อยู่นะครับ
Ninjas always find a way.
ไม่มีใครเล่นแอดกับเรานะ เราน่าจะเป็นตี้แอดตี้เดียวนะครับ สู้ได้ไหมเนี่ย 2ดาวเขา3ตัวเลย เฮ้ย ไหวอยู่ ฟัน อันติพอดีเลย คิวเลน skill แรงอยู่นะครับ ตัดเลือด เดี๋ยวผมเอาตัดเลือดเลยนะครับ ของตีไม่มีเลยพอเราเล่นแบบ เล่นพวกสายคินะ Assassin คิ คินี่ไม่มาเลยนะ โอเค
Battle is life.
เอนโซเรา 2ดาวเนาะ แล้วก็คิวเลนเหลืออีกแค่ตัวเดียว เดี๋ยวผมดูก่อน จะหาเลยดีไหม ขาดแค่ตัวเดียวนะ รอรอบหน้าดีกว่านะครับ เพราะว่าเหรียญเรา มี 20 เนาะ ถ้ากด หาตัวไปอีก อาจจะไม่คุ้มนะ ไม่ไหวนะครับ ล้วงยอนไม่ได้นะเมื่อกี้ ไม่มาวะ เดี๋ยว โอ้ คิวเลนเขา2ตัวเลยนะ ไหวไหมเนี่ย นาคอสไม่ได้อันติเลยครับทุกคน โอ้ ไม่ไหวนะ คิวเลนเขา skill มันใช้พลังงานน้อยกว่าเนาะ น่าจะใช้แค่50นะ นาคอสน่าจะใช้ 80 หรือ100 120ป่ะผมไม่แน่ใจนะ หนักใจพอสมควร อยากจะหาคิวเลนนะ ให้คิวเลนได้3ดาวเนาะ เจอที่นี้น่าจะไม่ไหวอีกนะครับ เรียบร้อยเลย โอ้ เหลือ70เลยเหรอ เจ็บอยู่นะ มาหน่อย
The light shall repel all evil.
คิวเลน เรา
By a thousand cuts.
ผมไม่หาหรอก เดี๋ยวผมรอมันออกเองนะ ผมปั่นเรื่อยๆนะครับ ปั่นแค่1เหรียญเนาะ ถ้าออกก็คือออกนะ <laughs> ถ้าไม่ออกก็ไม่ออกนะครับผม มาแล้ว เพราะมันไม่มีใครเล่นนะ เล่นมีแค่น่าจะมีตี้เดียวนะ เห็นเมื่อกี้ เห็น คิวเลนเขามี2ตัว2ดาวเนาะ น่าจะแค่นั้นแหละครับ ที่ผมเห็นนะ มา คิวเลนจะแบกไหวไหมนะ
With games.
ไหวไหมนี่ เจอโนแมน คิวเลน เอาหน่อยเพื่อน โอ้โห ไม่น่ารอด มันน่าจะเลือกตีตัวเลือดน้อยได้นะครับ น่าจะดี แต่มันไม่ตีให้นะ สมุดเขียวมานะครับทุกคน ผมจะให้ใครดีเนี่ย นาคอส น่าจะดีสุดนะ ผมว่านาคอสน่าจะใช้พลังงานเยอะ มา ผมได้เปลี่ยนแน่ ไอริมาแล้ว เดี๋ยวผมโยกให้ไอริหมดเลยนะครับ ผมว่าไอริมันแบกกว่าเนาะ หรือแล้วแต่คนชอบอะ แต่ผมว่าไอริมัน skill หลบดีกว่า เฮ้ย
Master the art of
6 แอด มา ใครจะมาหยุดตอนนี้ พลัง 6 แอดมาแล้ว คิวเลนก็คิวเลนดิ โอ้โห คิวเลน3ดาวผมก็ไม่รอดเหมือนกันนะครับทุกคน ไอริผมโดนทีเดียวตายเลยอะ โอ้ คาเฟนี่ อยากได้อยู่นะ แต่ผมว่าผมจะไม่เล่นนะ คาเฟนี่ เดี๋ยว ไม่รู้ว่าจะได้เล่นไหมนะ ถ้าไม่ไหวจริงๆก็ต้องเล่นแหละครับ แต่ผมกะจะหาม้านะ ให้ม้าแบกนะครับ โอ้ถ้าล้วงหลังได้จบเลย โอเค โอ้โห แรงเกินนะ แรงจัดๆนะครับ ไอริเมื่อกี้ อันติทีเดียวหาย เลือดลดบวบเลยอะ ผมเริ่ม เอาคืนได้แล้วนะ 6 แอดเริ่มกลับมาแล้ว ถ้าได้ 6 แอดเร็วมันแบบ มันรู้สึกว่ามันจะขี้แรงมากนะ มันโกงขึ้นนะครับ โอเค เวล7มา 6 แอด กับ1 Demon
Look at this pretty blade.
ต้องรอหายอะ มาหลอดแล้วก็ วอลขาดมานะ โอ้ คิวเลนเข้า3ดาว อ้าว คิวเลนเป็นง่อยนะครับเมื่อกี้ มาคิวเลนเจอคิวเลน โอ้โห คิวเลนเขาขี้แรงกว่าครับ ต้องยอมนะเมื่อกี้ คิวเลนเขาขี้ทีเดียวเราหายเลย คิวเลนเราหายเลย เพราะว่าคิวเลนเราไม่มีของ คิวเลนเขามีคีกับสลิสติงนะครับ มา2ดาวแล้ว ซิล ดีแลก ออกยากเดี๋ยวก็ อัพเวลไปก่อนนะครับ มาหลอดรู้สึกว่ามันจะออกยากละกับม้า คือมันไม่โผล่มาหาเลย โอ้โห บัตรเพิ่มดาว ม้ามาก็น่าจะได้เพิ่มดาวเลยนะ แต่ก็ต้องรอมาหลอดอยู่ดีครับ เพราะว่าเราจะเอาลงแบบเต็มสูบเลยนะ
Master the art of the shadows.
3 Demon เต็มๆเลย ถ้าเราทำบั๊กมันก็เศษอยู่ตัวหนึ่งใช่ไหมครับทุกคน เดี๋ยวเอาคาเฟนี่มาด้วยนะ อันนี้คือผมด้นสดนะครับผม คือหาตัวเอง ไม่ได้เตรียมมานะครับ ไม่รู้จะเล่นเผ่าอะไร คิดข้างหน้าอย่างเดียว ตียอนหน่อย โอ้โห ไม่ตียอน เออ ตีอยู่ โอ้โห ชี้ที ลุมสกรรมหมึก เรียบร้อย เราไล่บี้มาละ ไล่ที่1แล้วนะ ตอนนี้น่าจะอยู่ที่2แล้ว โอเค เดี๋ยวให้คิวเลนนะ ให้ตีเร็วๆหน่อยนะ มาดู ถ้าคาเฟนี่มาเดี๋ยวผมเอาเลยนะครับ ยังไม่ออกนะทุกคน อัพเวลต่อ ผมไม่รีบนะครับ คือผมเน้นอัพเวลอย่างเดียว ถ้าขึ้นเวล9เร็วยิ่งดีนะ ตัวหมากลงเราก็เยอะกว่า ถ้าทำบั๊กได้ปั๊บเราก็ขายตัวแล้วซื้อให้มันเต็มช่องนะ โอ้ โอเค คาเฟนี่เขาไม่ได้ยิงมาทางนี้เนาะ โอ้ สวยเลย เจ็บหน้าดูคนนี้ ก็เหลือแค่ 25 แต้ม แทบหมดละ คือที่1ห่างมากนะครับ นอกนั้นเลือดเท่าๆกันนะ เอนโซมาอีกตัวฮะ เอนโซกับซิล มา อัพเวลต่อนะ บัตเตอร์ไฟเราก็2ดาวเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ขาดอย่างเดียวครับ ขาดมาลอด 2ตัวที่ผมต้องการ คือมันไม่ออกให้ผม เดี๋ยวผมต้องหาคาเฟนี่มาแก้ขัดก่อนนะทุกคน โอ้โห แอดเจอแอด เขา3แอดเรา6โอ้นาคอสเขาของเต็มว่ะ มาดี ก็มาดี โอ้โห เขาได้ skill อยู่นะเนี่ย นาคอสเขาก็ยังได้ skill อยู่นะ ถือว่าได้ โอ้ย มาหลอดเรามาแฮะ แต่ก็ขาดม้าอยู่ดีอะครับ คือถ้าเราลงมัน ก็ไม่พออะ คือ3 Demon ผมกะลงทีเดียวเนาะ โอ้โห นี่แหละ โอ้โห คิวเลนไปผิดทางนะ
Only sharp blades finish the job.
ผมน่าจะเอาคิวเลนมาฝั่งนี้นะครับ โอ้ เจ็บ เจ็บ เรียบร้อยเลย บ่อยากสีว่าวนะ <laughs> เรียบร้อยเลยผม เอ๊ะ คือแต้มมันสูสีกันมากนะ 20 กว่าทั้งนั้นเลย
Do you feel a
มาผมหาดิ เฮ้ย ทำมาร์กได้แล้ว
Magic pervades everything.
รอทำรอบหน้าก็ได้นะครับ รอบนี้
Ninjas always find
ลงแบบนี้ก่อนนะ คือ 14 16 21 25 27 30 คือไล่เลี่ยกันมากนะครับ ถ้าใครแพ้น่าจะตายเลยนะ พวก 10 เนี่ย อาจจะไม่ตายนะครับ คือตัวละครมันไม่มี3ดาวเยอะ น่าจะรอดอยู่ คาเฟนี่ ผมจะเอาดีไหมครับ มา เดี๋ยวผมเอาคาเฟนี่นะ
Do you feel a
Water.
This is the source of all my belief is my
I've been waiting for this.
โอเค
Ninjas always find a way.
ฟ้าก็ร้องนะครับทุกคน <laughs> ฝนตก เดี๋ยวผมลองดูก่อนนะ ว่าไหวไหม
Dimension opens now!
ถ้าไม่ไหวเดี๋ยวผมอัพคาเฟนี่ให้เป็น2ดาว แล้วก็ยัดของให้เลยนะ ม้าเขา2ดาวอะ ไม่น่าไหวเราตัดได้อีกตัวไหม โอเค ตัด3ดาวได้อยู่ ไม่เป็นไรนะครับ สูสี เจ็บก็ไม่เยอะนะ มาเคียวดูดิ หนักใจจัง ผมกลัวม้ามานะครับ ถ้าอัพให้คาเฟนี่เสร็จ ไม่ออกสักทีม้าเนี่ย โอ้โห สูสีนะ 11 12 14 16 โอ้โห เรียงกันเลยนะ แต้มเหลือน้อยกันแทบทุกคนนะครับ แต่คือยังไม่ตายสักคน
Dimension opens.
น้อยมาก
Now!
คาเฟนี่เขา ยิงไปฝั่งโน้น ไหวไหม จังหวะนี้ โอ้โห ไม่น่ารอดละ ตีให้ตายดิ โอ้โห ไม่ตายด้วย เขาเอาคืนผมแล้ว ตีนี้ผมจำได้ ผมตบเขาเจ็บมาก ผมเหลือ15แล้วว่ะ ผมไม่มีทางเลือกแล้ว ต้องใช้คาเฟนี่นะครับ
Let me show you what I can do.
จังหวะ นี้ คาเฟ่มา อย่างนี้แหละ ไหวก็ไหว ไปดูกัน น่าจะได้อยู่ คาเฟ่ยิง เบี่ยงนิดนึง ได้ ยังไงก็ไหว มีโอกาสตายเลยที่นี้เนี่ย ปิวเรียบร้อยไหม น่าจะจบข่าวนะ ปิดไปได้ตีหนึ่งแน่ เฮ้ย คนสุดท้ายก็ตายแล้ว ตายแล้ว1 คนนี้อีก1 เป็น2แล้วนะครับ เหลือแค่6ตี้นะ ผมว่าเขาตายแน่นอนอะ เรียบร้อย เฮ้ย เหลือไม่เยอะนะครับ ตอนนี้เหลือแค่5นะครับ ตายไปแล้ว3นะ 7 4 5 7 โอ้โห แต่ละคน 15 ไอ้คนข้างบนแม่ง85คนเดียวเลย ใครจะไปสู้มันได้เนี่ย โอ้โห มาคาเฟนี่ใครยิงกว่ากัน ใครยิงแรงกว่ากัน เอา สู้ผมได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย คิวเลน โอ้โห โอ้โห ติด โอ้โห เรียบร้อยไหม เรียบร้อย โอ้ คิวเลนเกือบไม่แบกซะแล้ว เมื่อกี้มันเด้งเลือดขึ้นมา โอ้ ฟ้าก็ร้องหนักนะครับ กลัวเหมือนกันนะผมเนี่ย โอ้ เหลือ3คน มารอบหน้าเดี๋ยวผมอัพเวล9แล้วก็หาม้าให้ได้นะไม่มีทางเลือกแล้ว ถ้าผมเจอพี่ที่1ผมน่าจะแตกเลยนะ คือยังไงก็ตายแน่นอนนะถ้าเจอที่1นะครับ มาต้องลุ้นนะ แต่ผมอัพเสร็จเดี๋ยวผมหาม้าให้ได้เลย ไม่มีทางโอ้ โอ้ของยัดม้า โอ้3ดาวเขาเยอะนะครับ บีล่าเขาก็3ดาวอ่ะ ตัวนี้สิจะ3ดาวแล้ว
Master the art of the shadows.
ม้าไม่ออกว่ะ มา
Water.
ทำบั๊กอีกรอบนะ
This is the source of all powers.
มาเอนโซลงดิ
My belief is my shield.
Ninjas. Can you handle this?
โอ้โหมาหลอด 2ดาว
The door to another dimension opens now!
เจอที่3 อยู่ เขาเหลือ5แต้มนะน่าจะเรียบร้อยว่ะ เรียบร้อยผมแน่นอนดูทรงแล้ว ไม่น่ารอดนะครับ เฮ้ยม้าว่ะ ทุกคนดูม้าตัดเลือดไว้ตัดเลือดไว้ ตัดเลือดไว้ นิดเดียวโอเค โอ้โห ถ้าไม่มีตัดเลือดนะ มีลุ้นแพ้ คือถ้ามันเด้งเลือดได้อีกนิดนึงแล้วมันเดิน ชิดปั๊บแล้วมันโดดแน่ เพราะว่าพลังงานมันจะเต็มแล้วนะเมื่อกี้เนี่ย มาของแท้งสักหน่อย ไกอาแล้วกันถึกกว่านะ ผมไม่มีอะไรจะเสียแล้วยังไงผมก็เจอที่1แน่นอนนะเพราะว่าเหลือ2คนนะครับ โอ้โหม้ามาพอดีมา มาจ้า มาจ้า มาให้ได้โดดสักทีดิ โอ้ จะรอดหรือจะร่วงไปดู
Master to the shadows.
ม้าเขา2ดาวอีกแล้วนะ โอ้ เฮ้ยได้โดดอยู่ว่ะ โอ้โหสู้ม้าไม่ได้นะ เรียบร้อย จบข่าวพระราชสำนัก <laughs> จบข่าวแล้วครับทุกคน ก็สรุป ได้ที่2นะครับ เดี๋ยวนะบวกเท่าไหร่เนี่ย ผมไม่ค่อยได้ ดันแรงเท่าไหร่นะครับ ผมก็อัดคลิปปกติเนาะ โอ้200 บวกแค่20เอง โอเคครับผม ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ